สนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอ สวัสดีครับ นี่คือรายการ X Gamer ครับ เกมที่ทุกท่านกำลังรับชมคือ The Evil Within ใน
Oh, the hospice.
Chapter 4 นะครับผม
Yes. Leslie was being treated here years ago.
ใช่ละเรนดี้เคย รับการรักษาที่นี่เมื่อปี ก่อน
He'd come here thinking it was familiar and safe.
เขามาที่นี่เพราะเขาคุ้นเคย ที่นี่และปลอดภัยสินะ
You know where we are?
Just ahead is the hospice my brother runs.
แน่ใจเหรอ
He'll take us in.
มันมี
That didn't answer my question.
โรงพยาบาลที่พี่ ของผม
I honestly don't know.
ทำงานที่นั่นด้วย
For all I know, I'm losing my mind and you're just a delusion.
เมื่อกี้คลินิกนะ ผมไม่รู้สิว่า
But I'd like to think I still have a shred of dignity
ผมเสียสติ หรือว่าคุณเห็นภาพหลอนกันแน่ ตัวลึกใน จิตใจของผมยังอยากปกป้องคนไข้ของผมอยู่
and an obligation to protect my patient. As an officer of the law, you should too.
คอยแปลนอกรอบกันนะผม อ่านไม่ทัน
I hope his brother's not a jerk, too.
หวังว่าพี่คุณจะไม่เสียสติเหมือนกันนะ โอ้ขวานฟรีแต่อย่าพึ่ง นี่ บันทึกของเซบาสเตียนคาสเตยานอส กุมภาพันธ์ปี 2005 ไมล่าเกือบโดนฆ่าแล้วเมื่อตอนเย็น ผู้ต้องสงสัยกำลังหลบหนีขอบคุณสวรรค์ที่ผมอยู่ที่นั่นด้วยเธอต้องไม่เป็นไรแน่แต่ว่าเห็นเธอเลือดไหลอย่างนั้นแล้ว ก็เลยผมเลยคิดว่าถ้าเสียเธอไปโดยที่ผมยังไม่ได้บอกความรู้สึกให้เธอฟังมันคงทนไม่ไหวแน่ๆเลยแบบ ทำใจยาก ผมคิดว่าเธอเองก็รู้สึกเหมือนกัน เพราะว่ามันมีบางสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ระหว่างเราสองคนหรือแบบ ชะตาต้องการ <laughs> ถึงมันจะแบบแหกกฎไปหน่อยก็เถอะที่แบบ ปกติมันบางที่เขาไม่ค่อยให้มี ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าที่กันนะผม แต่ผมก็อยากให้เธอรู้ถึงความรู้สึกของผมที่มีต่อเธอผมหวังว่าผมจะไม่ทำให้ตัวเองน่าอายเกินไปนะ อัพเลือด อัพ stamina แล้วก็อัพ ความแรงของปืนดีไม่หว่านะ
I knew it.
หว่านะเชียว หรือว่าอัพธนูให้ยิงได้มากกว่านี้ดีไม่รู้เหมือนกันนะผม10,000มันทำอะไรไม่ค่อยได้ซะด้วยสิ มีประกาศ คนหายอีกแล้ว
You should find this useful.
คุณน่าจะเห็นว่าอันนี้ประโยชน์นะ ไรเบอร์อะไรมีประโยชน์เหรอ อ้าวพี่ของจิมิเนสนะผมดร.วานิโรจิมิเนส เป็นแบบ เจ้าของของ hospice อันนี้ไม่น่าแปลว่าโรงพยาบาลที่ผมพูดไปก่อนนั้นนี่หรอกผมน่าจะแปลมั่วนะนั้นนะน่าจะแปลว่าคลินิกมากกว่านะผมคลินิกเอลริเวอร์ถูกพบครั้งล่าสุดตอนขับเข้าเมืองนะผม
This way, please.
มาทางนี้สิ เพราะผมใน chapter ที่แล้วผมเก็บกุญแจมานะผมเดี๋ยวคุณพยาบาลเขาจะอธิบายว่ากุญแจทำอะไรนะผม เจอคนไข้ที่หายไปแล้ว caretaker ถูกดูแลแล้ว แล้วก็อะไรวะ worried sick คือแบบกังวลแล้วก็ป่วยอะไรอย่างนี้เหรอ ผู้ป่วยทางจิตที่หายตัวไป ตั้งแต่ บาคาที่แล้วถูกพบว่าเขาซ่อนอยู่ในร้านถ่ายรูปนะผม Physician คืออะไร นักจิตวิทยาเหรอไวโรจิมเนสบอกไว้ว่า นั่นคือประสงค์ของพระเจ้า
Where are you taking me?
คุณจะพาผมไปไหนเหรอ
You don't talk much.
โอ้ไม่ใช่พวกชอบคุยสินะ
Detective Castellanos?
คุณนักสืบคาสเตลนอส
Do you have a key like this?
คุณ มีกุญแจอย่างนี้หรือเปล่าล่ะ
That key will allow you to open this door.
กุญแจนี่ จะทำให้คุณเปิดประตูพวกนี้ได้นะ กระสุนเย่ อ้าวเต็ม
The contents are yours.
<laughs> งั้นค่อยมาเติม ทีหลังกันนะ
Please,
ตู้ทั้งหมดนี้เป็นของ คุณนะ
come back whenever you need to.
จะกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้เลย
We must be going.
ตรงนี้เจอเนื้อเรื่อง เว้ย
What could have happened here?
โอ้กระสุนอีกอะ ดีดียิงมั่วไปเยอะอยู่ เอ๊ะผมทำอะไรผิดวะ ไม่สิผมยังขาดอะไรมากกว่าในการทำ Easter egg นั่นน่ะ ไม่ทันถูกเว้ย มีน้ำปลาเชงไหมเมื่อกี้ไม่มีเหรอ ดอกปฏิขวาน ขนาดเพิ่ม stamina แล้วเนี่ย
Care of.
เอาอันนี้เชื่อมกันไว้ถูก
Who is every?
โอ้ใส่ลิงก์โอเค
Don't you fret.
เงียบเงียบไม่ต้องกังวล เงียบเงียบไม่ต้องกังวลนะ
Don't you fret. Doc, no, don't.
หมออย่าพึ่งนะ
Valerio, it's me.
วาเลโลนี่ฉันเองนะ
Is here.
คุณหมอคนดีอยู่นี่แล้วนี่พี่ผมเป็นวาเลโล
This is my brother, Valerio, Leslie's original doctor.
หมอของเลสลี่นะ
Peel away.
ต้อง รอกไป ทำอะไรนั่นนะ
Yes, expose everything.
ต้องเปิดโปงทุกสิ่งเลย <laughs> ควักทุกสิ่งมา
Hey, what are you doing?
เฮ้ยคุณทำอะไรอ่ะ อุ้ย ไม่ใช่คนแล้วมั้งเนี่ยอย่างนี้ นี่แน่ ไม่ตายด้วย นี่เรียบร้อย ขอน้ำประชิงด้วย จู่ๆทุกอย่างก็สั่นไหวไปหมดเลย อีกแล้วบิงวิ่งนี่อีกแล้ว เอา วิญญาณของคุณหมอ คันเหลือเกิน คันจนหนังถลอกเลย มันคันมันคัน คันเหลือเกิน เอาศพขยับได้ไงเนี่ย อะไรทำให้คุณหมอกลายเป็นอย่างนั้นได้
How could he have done that to Valerio?
เขาทำอย่างนั้นกับบอลเลโร่ได้ไงอ่ะ กุญแจในท้องเหรอ
Impossible.
เป็นไปไม่ได้
Couldn't be Ruvik.
ไม่น่าใช่รูบิกสิ ขอล้วงไปหน้า เสียงไหมอุ้ยโอ้โหฟื้นขึ้นมาเฉยเลย ได้กุญแจฟรีมาหนึ่งอัน ช่วยด้วยช่วยด้วย
What's wrong with this kid?
เด็กนี่เป็นอะไรของเขานะ เอาทิ้งเฉยเลยโถ โอ้ไม้ขีดไฟ thank you
He's gone down there.
เขาลงไปข้างล่างนั่น อู้อะไรเอ่ย มันคือกระสุนลูกซอง <laughs> บัโถนึกว่าปืนใหม่ ใส่กล่องไส้ใหญ่เลย โอเคลูกดอก โอเคกระสุน thank you น้าประเชงว่าไม่ใช่ <laughs> แค่ขวดเขียวเฉย
Leslie!
เลสลี่
Oh, thank heavens.
โอ้ของคุณสวรรค์เราจะไปไหนไปไหนนี่หมอจิมิเนส
Dr. Jimenez isn't here.
เองนะใจเย็นก่อน
Settle down.
Wait, Doc.
เดี๋ยวก่อนหมอผมคิดว่ามีอะไรกำลังมานะ
I think something's coming.
อุ้ย อะไรอะ นี่อะไรก็ไม่รู้ ลองหวนเหรอ
This place is a death trap.
โอเคที่นี่
Is there anywhere safe at all?
มันเป็นกับ ดักชันเลย มีที่ไหนปลอดภัยมั้งไหมเนี่ย
I think that's unlikely.
ผมคิดว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ เอ๊ะน้าปลาเชงข้างหลังนี่
Get out.
ออกไปไม่ได้หนีไปไม่ ได้
We must be going this way.
เราต้องไปกันต่อทางนี้
Can't get away. Can't get away.
หนีไปไม่ได้หนีไปไม่ได้ เอ้า ทำไมเป็นทางตันน่ะ
The stairs are gone.
บันไดหายไปแล้ว
We must be collectively losing our minds.
พวกเราคงกำลังเสียสติไปแล้วแน่เลย
Losing our minds.
เสีย สติ
Losing our minds.
เสีย สติ
Losing our minds. Losing our minds. Losing our minds.
เอ้ยไอ assassin นั่นนี่วะ
Oh, God.
ผมพระเจ้าไม่นะ
Ruvik.
รูบิ
It is you.
เป็นแกจริงด้วย ชื่อนี่เหรอเนี่ย เลสลี่
Who the hell are you?
แกเป็นใครกันแน่
No!
ไม่อย่า ตามมันไปนะ
Don't follow!
What the?
อะไรเนี่ยเอ้า
Doctor?
หมอ
Leslie?
เลสลี่
Fuck.
เวนเอ้ย เอ้าโดนดีลงมาเฉยเลย เอา มาให้เราไปประตูเว้ย อุ้ยเอ้าโอ้โห โอ้โหน้ำเมนอีกแล้ว เอ้า อยู่อะไรอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ เหมือนโล คาสันใน
What is going on here?
Resident Evil Revelation 2 เลย อะไรเนี่ย ประตูถูกปิด โอ้ไอ้นี่แก อย่าบอกนะว่า <laughs> พี่เลื่อยมา ไอ้แดงๆนั่นน่ะ โอ้ไม่ใช่เว้ยกองทัพ เผาแม่งไม่โดน อุ้ยบ้าเอ้ยเอาอยู่ โอ้ยเกือบไปแล้วนะแต่ไม่โดนสักตัวเลยเหรอ โอ้โหหัว เหลือรูแค่นั้น โดนซะบ้าง ตายได้แล้วไอ้ว่า เก้หมดแล้ว มาถึงจุดที่น่ากลัวที่สุดในเกมแล้วนะผม ไม่สิต้องพูดว่าจุดเริ่มต้นของความน่ากลัวที่สุดในเกม ชาร์จชาร์จชาร์จ โอ้ยเต็ม ไปแล้วไปแล้ว
Shit, I'd better run.
เวทเอ้ยตรงนี้พี่ละ เหมือนถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะมีกุญแจด้วยนะผมแต่ว่าผมไม่เอาดีกว่า เฮ้ย โอเคโอเคมันกำลังสนใจอย่างอื่นอยู่ไปไปไป อีเจ๊ขาเรียวกลับมาแล้ว วันนี้เคยเจอมาก่อนละ อิฟ เฮ้ยผมว่าพังก็ไม่ได้ นี่จะห่วงของเนาะไม่เอาไปไปไป
What is it with you?
อะไรของแกเนี่ย ถ้าเวอร์ชันคอมมีธนูไฟให้นะผมเราสามารถไล่มันได้ แต่ตอนนี้เวอร์ชัน PS4 ไม่มีให้นะผม อย่าเพิ่งกันอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผมทำไมเวอร์ชันคอมมันมีอภิสิทธิ์มากกว่า <laughs> เวอร์ชัน PlayStation เวอร์ชันคอนโซลไม่มีธนูไฟให้ซะงั้น อะไรอีกอะโอ้โห กับดัก รีบไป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  แค่
Damn it.
ไปตายสิเกือบไปแล้วไหมล่ะ
That was close.
โอ้อะไรเอ่ย ลูกสองนี่เองปะโถ นัดเดียวด้วยนะ โอ้เอาโถเอ้ยเต็มต้องไปอัพใหม่แล้วต้องอัพเพิ่มแล้ว ไอ้ตัวประจุสูงเนี่ย อุ้ยเอาเฮ้ย ชิบหายแล้ว ไอ้ลูวิก เกือบไปแล้วไหม เรา ตันแล้วอะไปไงอะ เอาเกิดอะไรขึ้นอีกอะ เอาทุกบันไดหล่นเอา ตรงนี้ล่ะนั่นไงเรียบร้อยโอ้โห มันสูงเหลือเกิน นี่มันถูกทางเดินด้วยว่ะโอ้ย ของจริงนี่คือร่างแรงไปแล้วแต่ว่า เหมือนมิติอะไรสักอย่างนะผมตอนนี้ เราเลยไม่ตายเนี่ย โอเคจบแล้วนะครับกับ chapter 4นะผม ไว้ติดตามกันใน part หน้านะผม บ๊ายบาย